ชั้นไล่จากชั้นใต้ดินขึ้นไปนะคะจะตั้งบล็อกการจะตั้งสีจางอ้วงไส้เสียงเงี่ยมล้อออกแล้วก็ถักมาเป็นเงี่ยมล้อ4องเพราะว่าจะมันจะตก3 3 3องค์ค่ะีติดติจางอ้งอยู่ตรงกลางแล้วก็ด้านด้านข้างเป็นเป็นไต้เสียแล้วก็เงี่ยมล้อออก แล้วก็อีกบล็อกถัดมาก็จะเป็นอาเจ็ดอแปดแล้วก็กิมจีแปะ๊ะค่ะอีกฝั่งห<อ>นึ่งก็เป็นจงผุยหนุ่มกระสอบยายมือแล้วก็จงผุยถัดมาฝั่งนี้ค่ะแล้วก็ตรงใต้มาไในอากงให้ทําเป็นหลีเอียมือกลนมืตีจุดยอข้างล่างหนึ่งบลอกมี มีสิบองค์จะมีปัญหาเปล่ากลงให้อาแทนเป็นต่อกลงตรงกลางแทนยีงห้อั

สีเนี้ยแค่แตค่ะแล้วก็ข้างข้างล่างนี่จะเป็นจะเป็นสีเนี้ยมันจะมีบล็อกชั้นชั้นข้างล่างค่ะจะเป็นใต้ถ้าอาจารย์จะเอาเป็นเป็นรูปสารหมูว่าจะเป็นสีเสือสีเนี้ยสีเนี้ยเลยนะคะสีเนี้ยสีเหลืองดำทำกันย ทำเป็นทำทำแล้วก็จะมีบันไดอันนี้บ oh okay. ันไดลงสองข้างแล้วก็จะมีจะมีใต้บันไดเนี่ยค่ะอาจารย์อาจารย์ให้ทําเป็นบ่อบ่อน้ำลูกบอลกลอนพุนหนังบ่อน้ำกลอนกินกินติดแบบอีกอันหนึ่ง Ik, ตกสี่ไม่ได้หนึ่งสองสามสามโอค่ะอจ็ตอแปดกิมติตแปะหนึ่งะสอบในมือแล้วก็จงขุดสาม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 สาก็หลีะเป็นถ้ำานึ่งห้าง้็จุดหยิบเอี่ยจุดียิก็หลีกอค่นกันตั้ง ตั้งคู่ตัั้งคคูู่่กนทำไมวันนั้นอากงบอกว่ามีแปะแปะกงหรือไม่มีแปะกงมีอากูอากงบอกว่าเดี๋ยวทำเสร็จค่อยเล่ากันสี่จู่สี่จู่สี่จู่กงสี่จู่กงหนึ่งแล้วก็อีกเยอะกงหนึ่งปืนปืนเท่ามืนเดิมกงบอกปืนเท่ามีปืนเท่ากงแล้วก็มีเอาแล้วตามนี้ครับค่ะตัด เยอะไปด <ไป S 2> ีเยอะทำเต็ม้ี่อยากไปกไหวไปในนู่น <c oughs> แล้วก็เสือนี่เป็นสีดำดำเหลืองนะคะท่านผู้ชโครมโครมโครมแล้วก็ชั้นชั้นที่หนึ่ง またねえ。